สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Chanom On Air นะครับตบมือครับตบมือตบมือตบมือก็รายการนี้ เพิ่งเปิดใหม่นะฮะเป็น่ทางด้านชานม
ใช
Channel ใน YouTube นะครับผมคือแลมโบโตครับหรือว่าแลมโบตองนั่นเองนะ
อ๋อผมก็อาร์มครับเจ้าของรายการอาร์มรีวิวนะครับ <laughs> เริ่มจากแนะนำไมค์ก่อนแล้วกันนะครับ นี่คือ
นี่คือน้องแลมโบของเรานะครับน่ารักไหมครับนี่จะเป็นไมค์ของเราตั้งแต่ณบัดนี้จนถึง
น้องแลมโบ้นะครับ
<laughs> รายการนี้ก็จะแบ่งเป็นช่วงๆนะครับ
อืม
และลินหุ้ยไม่ใช่แล้วครับ
เฮ้ยอย่า
เพลงนี้ผมจะไม่เล่นอีกต่อไปนะครับ <laughs> รายการเราส่วนใหญ่ก็จะยึดเน้นของเรื่องทางด้านญี่ปุ่นเป็นหลักนะครับ
อืมอาจจะไม่ใช่แค่ญี่ปุ่นอย่างเดียวใช่ไหม
มันอาจจะเป็นอย่างอื่นมากเลยนะครับ
เออที่เราคิดได้ตอนนี้นะวันเสาร์เราไปงานอะไรมา
วันเสาร์เราไปงาน เจ เทรน มานะครับ
อืมที่มาบุญครองเนาะเราไปทำอะไรมามั่งเนี่ย
เราจะบุกตะลุยไปสัมภาษณ์สัมภาษณ์
อืมไปสัมภาษณ์เขา
แต่ละคนเออ Cosplayer แต่ละคนในงานนี้แล้วก็รวมไปถึงวง cover ที่ขึ้นเต้นบนเวที
อืม ทุกอย่างแม้กระทั่งร้าน
ทาง แม้กระทั่งร้านอาหารนะครับ
<laughs> ร้านอาหารนะครับ
อยากรู้ว่ารายการเราออกสนามเป็นยังไงก็ตามชมกันได้เลยนะฮะในช่วงหน้าครับ
ช่วงชานมรีวิวนะครับ
ชานมรีวิว
Yeah.
สวัสดีครับนี่คือรายการชานมรีวิวนะครับผมเอ่อวันนี้เราก็อยู่ที่งาน เจ Train นะครับผมอยู่ที่มัมคองอันยิ่งใหญ่ของเรานะครับแม่
まだまだグッとグッと弾けてる。案外なんかハマってんじゃん。人見知りしてる暇に始めよう。友達作っちゃって遊んじゃってイエーイ。黒に見えて実は超寂しい。妄想ならバイバイバイ。信用ない。
นี่คือรายการ Lambo Review นะครับ เพราะว่าอันนี้เป็น Lambo นะครับแหมตอนนี้เราก็อยู่กับสมาชิกของวง เอ ซี เอ ซี Drop สี่สิบแปด นะครับผมแหมอ่าวันนี้ เป็นไงครับการแสดง
ก็แต่ละคนก็อาจจะมีผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ ก็ขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ ขอฝากวง Acid Drop ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ
นี่คือช่วงอาร์มรีวิวนะครับ เพราะว่าอาร์มสัมภาษณ์นะครับ คราวนี้นะครับ เราพบกับ
เขาเป็นลิกะค่ะ
ลิกานะครับ
จากเรื่องจูนิเบียว
ทำไมถึงอยาก cos เป็นลิกาครับ
ก็เพราะว่าชอบตัวละครนี้ค่ะ แล้วก็ชอบเนื้อเรื่องด้วยตัวละครน่ารักแบบว่า เออเขาเป็นโรคป่วยมสองแบบ ไม่ค่อยเห็น character ที่แบบเป็นโรคป่วยมสองแล้วแบบเอ้ยโดนใจเราส่วนใหญ่มันจะแบบไม่สุดๆไปเลยก็ไม่ใช่เลย แต่รู้สึกว่า เอ้ย ตัวนี้แบบส่วนผสมของแบบเด็กผู้หญิง ที่เป็นเด็กมปลายแล้วเป็นจูนิเบียวที่ดีอะ
จูนิเบียวที่ดีด้วย <laughs> คน cos เคยเป็นจูนิเบียวหรือเปล่าครับ
ไม่เคย
ไม่เคยเหรอ
ค่ะ นี่เป็นหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นหรอกครับโคโมริเหรอเธอไม่ค่อยเห็นเลยเนาะเคยเห็นไหม
อ๋อ หาลูกน้องไม่ได้ค่ะ ตอนนี้รับสมัครอยู่ค่ะ ก็ฝากรับสมัครด้วยนะคะ ติดต่อได้ทาง เฟซบุ๊ก ลูกปัดค่ะ
โอเคครับมาขอบคุณมากครับ
อ่า そんな時言葉に意味は
อยู่กับคุณแลมโบ้อีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้เรามาเจอกับคอสเพลเยอร์อีกสองท่านนะครับเอ่อวันนี้เขาเป็นอะไรครับผม
แพนตี้จากเรื่อง Panty and Stocking with Garter Belt
อันนี้
Stocking ค่ะ
อันนี้ stocking อยู่แล้วนะครับ <laughs> คิดยังไงถึงคอสนะครับผม
คือชอบอะค่ะ แบบบุคลิกแบบลุยๆเจ๊ๆหน่อย
อ๋อ อันนี้ก็อ๋ออันนี้อันนี้โดนชวนมานะฮะ
ไม่ได้โดนชวนค่ะ แต่พอดีว่าตัวนี้มันเป็นอะไรที่ชอบกินก็เป็นคนที่ชอบกินเหมือนกัน
เออ ดูจากมือก็น่าจะรู้แล้วนะฮะแหมวันนี้ prop ก็ prop มาเต็มเลยนะฮะพี่วันนะครับ
อันนี้เหรอคะทำวันเดียวค่ะ คือจริงๆแล้วอะทำไว้ก็บอกนึงแต่ stocking เขาด้วยความหวังดีพ่นสีให้มันพังก็ทำใหม่ค่ะ
อ๋อ อ๋อ ทำไมแล้ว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  prop นี้ prop นี้ก็ของฟรีกินเองอะนะฮะก็วันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะที่ให้สัมภาษณ์กับเรานะครับ
ครับมากันอีกแล้วครับกับอาร์มนะครับ
ผมอ่าผมชื่ออาร์มนะครับผม
อ๋อชื่ออาร์มเหมือนกันด้วยนะจริงเหรอ <laughs> วันนี้ cover เป็นอะไรครับเนี่ยครับ
อ่านี่คอสเป็น เอ เค บี ศูนย์ศูนย์แปดครับ
อ๋อ เอ เค บี ด้วย
เป็นลิเอครับ
กิตาฮาระริเอะใช่ไหมครับเป็นโอชิเหรอครับ
อ๋อพอดีเพราะว่าผม ชอบ เอ เค บี เลยคอสทุกตัวเลยครับ
อ่าแล้วคิดยังไงถึงอ๋อก็ชอบใช่ไหม
ครับ
<laughs> โอเคครับ
เอ่อตอนนี้เราอยู่กับ Cosplayer ครับเราจะมาถามชื่อเขากันก่อนเลยนะครับผม ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อโคบายาชิโควาริจ้า
วันนี้แต่งเป็นตัวอะไรครับ
อาจังอาซึโกะค่ะ
อาซึโกะเมดาเหรอครับผมอาซึโกะเมดานี่มาจากไหนนะครับผม ผมก็ผมก็ไม่รู้นะว่ามาจากไหนนะ
เอ เค บี ศูนย์ ศูนย์ สี่แปด
เป็นอะไรใน เอ เค บี นะครับ
เป็นหุ่นยนต์จ้า
เป็นหุ่นยนต์คงเป็นไปไม่ได้นะครับ
ชื่ออะไรคะ
เอ่อผมจะสัมภาษณ์ผมทำไมผมมาสัมภาษณ์คุณนะครับแม่รู้สึกว่าชุดนี้จะ ตัดมานานยังครับดองดองดองมานานครับดองดองมานาน
รู้ได้ไงใช่ใช่
ดองดองมานานแล้วเหรอครับ
อร่อยเลย
นี่แนะนำให้รู้จักเลยครับเป็นหุ่นยนต์ในชานมนี่แหละฮะในชานม Channel นี่แหละครับก็ ไม่ค่อยได้ทำอะไรหรอกครับกินกินไปวันๆนะครับแหมจบเลยฮะ
มาที่ช่วงอาร์ม แย่งกันพูดรีวิวนะครับแหมวันนี้เรามาพบกับคอสเป็นอะไรครับมา
เออเป็น original ค่ะ ori ของตัวเองอะค่ะ
อ๋อเป็นอ๋อเป็นตัวที่ของตัวเองเลยใช่ไหมครับแล้วได้แรงบันดาลใจยังไงบ้างครับ
ก็ไม่มีอะไรจริงๆเกิดจากเอ่อคุณครูฝรั่งเขาเคยตั้งชื่อให้เรียกง่ายๆแต่มันก็เลยผุดขึ้นมาในหัวก็ไม่มีอะไรมาก
เป็นความติดอย่างหนึ่งนะ
ไหนๆก็ชื่อว่าช่วงแย่งกันพูดก็แย่งพูดหน่อยฮะมากันเป็นคู่นะฮะมาเป็นคู่แบบตัวตัวตนของตัวเองสูงมากเลยนะครับเคยคอสไหมครับ
เคยค่ะ
แล้วครั้งหน้าจะคอสไหมครับ
ไม่อะ <laughs> อีกนานนะพี่ จริง
ๆเออรู้สึกว่าช่วงแย่งพูดนี่เริ่มไม่ได้พูดอะไรแล้วนะฮะ
งั้นก็ขอขอบคุณครับสองคนนี้ครับ ครับ
กลับมาแล้วสู่สตูดิโอสีฟ้าของเรา
อืม
สนุกดีนะวันนั้นน่ะ
วันนั้น
รู้สึกแบบครั้งแรกเนาะตื่นเต้น
ครั้งแรกมันตื่นเต้นมากเลยผมก็
ลัมโบ้ใช่ไหม
น่าจะเป็นตัวนี้เลยมั้ง เป็นไงประทับใจไหม
ดีนะช่วงประทับใจเอ้ยประทับใจแล้วแถมยังปกติเราไปถ่ายรูปอะไรเฉยๆมันไปเดินเล่นไปดูเขาเต้นอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆใช่ไหมแต่คราวนี้เราไปมีอะไรทำไงรู้สึกเวลาผ่านไปเร็ว
รู้สึกเวลามันผ่านไปเร็วฟ้ามันมืดเร็วนะต่อไปเป็นช่วงชานมชิมชิม
เดี๋ยวเราเข้าสู่รายการอาร์มรีวิวนะครับแหมวันนี้เราจะอยู่ที่ฮาจิบังราเมงนะครับอืมเรามาดูที่เมนูแรกกันดีกว่านะครับอืมนี่คือเมนูคาราเกะเซตใช่ไหมครับใช่ครับ อ่าข้อดีของมันก็คือมีโค้กแถมนะครับไม่ต้องเสีย ยี่สิบห้า บาทนะครับที่เหลือก็กินได้นะครับ
แล้วแล้วคุณอาร์มไม่มาแล้ว
คุณอาร์มครับยังไม่มาครับเพราะว่าวันนี้เขาปรับตัวไม่ทันครับปกติผมสั่งยากิโซบะนะครับแต่ว่าวันนี้ครับต้มยำครับผิดหลักสูตรไปนิดนึงเลยช้าเลยครับ สั่งอะไรครับ
สั่ง อะไรวะ อะไรเซ็ตสักอย่างหนึ่งด้วยแหละเกี๊ยวซ่าเซ็ต
อ๋อเกี๊ยวซ่าเซ็ตนะครับข้อดีของเกี๊ยวซ่าเซ็ตก็คือ แถมน้ำเหมือนกันใช่ไหมครับ
ว่าคำนวณทำมันลดไปห้าบาทไม่แถม แล้วเหตุผลอะไรที่เลือกกินร้านนี้นะครับ
อ๋อร้านนี้นะครับเป็นร้านที่ดีนะครับอยู่กับเรามาตั้งแต่เกิดนะครับ <laughs> เกิดมาก็นั่นนะครับยากิโซบะนะครับวันนี้จะเป็นวันแรกที่เราจะเปลี่ยนแปลงครับ แล้วลัมโบ้ครับกินอะไรครับ
ผมอิ่มแล้วนะ
ลัมโบอิ่มแล้วนะครับ
พูดถึงฮาจิบังเมื่อกี้ไงเป็นไงชอบเมนูไหนนะ
เรา
คาราเกะ
รู้สึกว่าผมจะชอบคาราเกะเซ็ตเพราะว่าผมชอบชอบกินไก่นะกินไก่คาราเกะนะ
ก็สั่งแต่คาราเกะดีกว่า
เออก็มันเป็นเซตนะนะมัน
อ๋อมันเป็นเซตมันแถมน้ำใช่ไหม
มันลดราคาน้ำมันลดราคาแล้วคุณอาร์มทำไมวันนั้นถึงเลือกกิน
อ๋อมันลดราคาเท่าไหร่นะห้าบาท ต้ม
สิ่งที่แปลกประหลาดจากสิ่งเดิมๆนะฮะ
ต้มยำราเมงใช่ไหมครั้งแรกเลยเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกสิครั้งแรกในรอบหลายๆปีที่กินต้มยำราเมงเพราะว่าวันนั้นวันนั้นอากาศมัน ไม่มีอะไรหรอกก็แค่อยากกินอะไร
ส่วน พี่เฟรดครับเขาก็เป็นคนหนึ่งใน channel ของเรานะครับ
อ่าคนนั้นพี่เป็ด
เออคนนั้นคนที่สั่งไอ
เกี๊ยว้ซ่าเซ็ต
เกี๊ยวซาเซตนะฮะแล้วที่บอกว่าน้ำลดราคานั่นแหละครับเขาก็เป็นพี่ช่างภาพให้เราด้วยนะ
อืม
จุดเริ่มต้นของรายการนี้เกิดจาก
ตอนนั้นมีพี่เป็ดอยู่ด้วยนี่ใช่ไหม
การก่อตั้งนี่จะมีอยู่สามคนนะครับ
โอ
ที่เป็นห้ลักๆเลยครับก็คือ ผมสองคนแล้วก็
เป็ดคนนั้นนั่นเองนะครับ
พี่เฟรด เราไปบุกงานแรกเลยครับแต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายมาครับเราไปถ่ายรูปมาแต่มันเป็นการก่อตั้งที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ
เพราะว่าที่นั่นมันมีร้านขายชานมโคโนฮะหรือเปล่านะ
ใช่เจแปนมาเนียนะครับที่
ที่ เอกมัยเกตเวย์เอกมัย
เกเวเอกมัยนะฮะพอเราขึ้นไปดาดฟ้าเราก็ได้เกิด ปฏิกิริยาเคมีอย่างหนึ่งนะฮะทำให้เราเกิดกลุ่มชานมขึ้นมานะเพราะว่าอยู่บนดาดฟ้านะฮะเกี่ยวไหมเนี่ย
ไม่ได้เกี่ยวกับชานม
<laughs> หลังจากที่เราไป เจเทนมาครับเราได้ไปสัมภาษณ์กับ สมาชิกคนหนึ่งใน Acid Drop นะครับ สี่สิบแปด นะฮะเป็นวงวงที่พันธมิตรนะครับผมก็อาจจะถูกใช้งานเยอะไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยฮะก็
อืมก็เป็นตากล้องประจำวงมือแล้วใช่ไหมลัมโบ
เออก็ยิ่งยิ่งกว่านั้นอีก <laughs> ผมได้สัมภาษณ์เอ่อ มุกครับแห่ง Acid Drop ครับมุกครับมุกครับมุก
มุก มุกแห่งเอส
ต้องการมุกมากเลยครับเพราะว่าผมเป็นชานมแล้วผมต้อง ใส่อะไร
ไข่มุกนะครับ
อ่าไข่มุกนะครับ
เนื้อคู่ชัดๆเราก็จะเจอกับวลีเด็ดของเอซิดอมนะครับ
ตบมือไม่ใช่แล้วครับ เอางั้นเลยเหรอ <laughs> เออ
เอกเขาพูดบ่อยนะเอ๊ะอะไรนะที่บอกว่า
อะไรอะไรอะไรนะ
เออถ้า อะไรวะขออภัยในที่นี้อะไรประมาณเนี้ยใช่ไหม
ประมาณนั้นแหละครับวงเนี้ยผมได้ติดตามมาตั้งแต่งานเลยนะ
อ๋องาน meeting
งาน meeting อะไรอ่ะ
meeting เอ เค บี
เราไปมาด้วยแล้วเนี่ย
ใช่ meeting สี่สิบแปดมันก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้นหรอกนะ
รู้เนาะ เนาะเพลงขึ้นดิ
<laughs> ถ้าสังเกตดูใน วี ที อาร์ ต่างๆของเราเมื่อกี้ใช่ไหมที่ดูเมื่อกี้อืม
อะไรนานสุดก็รู้กันนะครับ
เมื่อสองเดือนที่แล้วนะ
เมื่อเมื่อสองเดือนที่แล้ว
แต่เราไปงาน meeting มาด้วยนะ
เราไปงาน meeting ของ เอ เค บี มานะครับก็วันนั้นแหละ
อืมวันนั้นไง
เป็นความประทับใจครั้งแรกที่เราได้พบกับวง
อ๋อ วงเอซิดใช่ไหม
เอ ซี ดอทสี่สิบแปด นะครับ แล้วสุดท้ายเราก็ มาพบกันที่ เจ เท็น
อืมเจเทนอีกครั้งนะครับ
ครับเป็นอะไรที่ผูกพันกับวงนี้มากเลยนะฮะ
อืม
ที่เราไปบุกมาเนี่ย
อืม
มันต้องมี
ประทับใจใครมากสุดใช่ไหม
อืม
รู้ได้ไงวะ
ต่อ ยู เอส บี กับ เขาอยู่นะครับผมเลยเขาเลยรู้ของผมนะฮะรู้ไปหมดเลยนะฮะ
เออ เออเออชอบคนไหนนะ
ชอบคนไหนดีอ่ะ
เพราะว่าก็ชอบนั่นนะ
ค่ะ
คนที่อาร์ม
อ๋อคนชื่ออาร์มครับเป็น
โอ้ดูดิเป็น
เขา
อาร์มอีกคนนึงนะ
เป็นอาร์มอีกคนหนึ่งครับเหมือนในเรื่องยูกิโอนะฮะ
คือ เนาะเขาเขาคนเนาะเป็นคน
คนที่
คนที่ตอนแรกดูข้างหลังก็โอ้ สัมภาษณ์คนนี้ดีกว่าถ้าทางเป็นชุด
เออ
เอ เค บี อย่างนี้อะไรเงี้ย
อืม
หันมาก็นะ ดีนะชอบชอบชอบอย่างนี้
เอ่อส่วนผมก็คงจะเป็น ลูกปัดนะฮะลูกปัดสุดน่ารัก้นะฮะ
โอ ไม่ชอบเหมือนกันเหรอเป็นสองคนได้ไหมเนี่ย
จูนิเบียวนะฮะ จูนิ <laughs> จูนิเบียวนะก็คือง่ายๆก็คือคุณอาร์มแบบไม่ค่อยได้สัมภาษณ์เท่าไหร่นะ
โอ้แล้วเป็นความประทับใจมากเลยคือผมถามไปคำเดียวครับเขาตอบมาเป็นหน้าเลยครับ
ชอบมากครับ
ชอบชอบอย่างนี้มากเลยไม่ต้องพูดอะไรเลย
แล้วมีความน่ารักอยู่ในตัวด้วยก็ติดตามได้นะครับ สำหรับ
ของเขานะครับที่เขาฝากเอาไว้นะ
ของเขาไม่ไม่ไม่ใช่ของเรานะหลังจบช่วงนี้ไปก็ จะเป็นช่วงของชานม challenge นะครับเป็นการเอาฮะ
หาภารกิจอะไรมาทำแปลกๆกันเนาะ
หรือว่ากิจกรรมครับ
ก็ challenge วันนี้เนาะ ลองไปดูเลยแล้วกัน
เราไปดูกันเลยนะครับ อ้าวสวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้อยู่ในช่วงชานม challenge นะครับวันนี้เราก็มีภารกิจประจำวันมานะครับ
challenge
คือก็ดูที่เราถือกันอยู่นะคืออะไรครับไม้ปิงปองนี่เองแหละครับแต่ว่าเราจะมาตีปิงปองธรรมดาก็ ไม่ใช่ไม่ใช่นะไม่ใช่
อืมก็ไม่ชานมเราถนัดอะไรกันนะ
เราถนัดเรื่องนักฟุตบอลกันนะครับ
โอ้โหนี่เรารายการ
รายการตีปิงปองครับแต่จะมาพูดชื่อนักฟุตบอลกันนะครับเป็น
ครับกติกาคือเนี่ยตีโต้กันไปแล้วผู้นับชื่อฟุตบอลเท่าไหร่
กี่คนเดียว
สามสิบแล้วกันนะ
สามสิบคนนะฮะ
โอ้มันมันมันก็ดูเยอะดีเนาะ
ท้าทายดีนะครับถ้าคุณผู้ชมว่าง่ายก็ลองไปเล่นดูนะฮะ
ก่อน มันก็ก็ไม่ยากเนาะ
ถ้าคุณไม่เตรียมกันนะครับ
ถ้าคุณไม่ซ้อมก็ยังเหน็ดเหนื่อยขนาดนี้ครับก็คง
แหมนี่ซ้อมกันจนแดดออกเลยฮะอืมงั้นเรามา
อืม
challenge กันเลยครับ
challenge กันเลยครับมา ลูนี่
ฟานิสรอย
ลำพาด
ลัมพาดแล้ว
อันเนลกา ลูนี่
เอดินเชโก
เดนนอน
อิมูเนลสัน
ดาวนิง
ฟันบอมเมล
ปัดฟาด
เอ่อเซดอก
ปัด เดนออกลูกไปเลยอะ
ฮาวเวิร์ดเว็บ
ฮาวเวิร์ด
มิเชลบัลลัก
เนลกา
เมสซี่
เดโก้
เนมาร์
ปาเลติ
อเล็กซิสซานเชส
บาโลเตลลี่
เปโด
เฟเรล่า
ชาบีลองโซ
มาตา
ชาเบ
ออสการ์
อิเนสตา
อาซา
อาเบลัว
คากาวะ
เคดิลา
ฟาเบซี่
เมซุตโอซิล
ฟานิสลอย
คาซิยาส
คันโตนา
วาลเดส
เปเล่
เปโดโรดริเกสโอ้ เฮ้ย
เดมบาบา
แอนดี้แคโร
ชูรู
โจโค
ชิรู
ดาวนิง
เลนนอน
ชาลีอดัม
ออสการ์
วอลคอต
มาตา
เกนจอห์นสัน
อาซา
คาร์เลเกอร์
ฟานเบอร์ซี่
เทอร์รี่
คาซิยาส
โจโค
คาสโน
แอชลีโค
บาลเดส
คาลตันโค ฟานเพอร์ฟา
ปีเตอร์เช็ค
ฟานบอมเมล ฟานนิสลอย ฟานเดอร์ซา
โจโคไปยังวะ
ไอ้มึงพูดทำไมเนี่ยโอ้
อเล็กซิสซานเชส
คาซาโน
อเล็กซานเดอร์สัน
บาโลเตลี
ลาสัน
อาบาเท
สเวนสัน
บูนุชี
สเวนเซน
รอสเซนี
ปีเตอร์เช็ค
ฟลามินี
คาซิยาส
แอมโบรเซียนี
โจฮาร์
เดเปียโล
ปิโล
เปียโล
เนสตา
ฟานบอมเมล
อัมโบซินี
ฟานบาวเทน บาสเตียนสวานไชเกอร์
เออ
มันสุคริช
โจฮาร์
โคเซ
โจโค
โกเมส
คาแรคเกอร์
โรบเบน
เจอราร์ด
ลิเบอรี่
ซัวเรส
เอมิเนลสัน
แม็กซี่โรดริเกส
เดเวส ชูลู
มาเนลกา
เคโก
ชิรู
มิลเนอร์
อืม
แบร์รี่ ยายาทัวเร
แฮม
เบคแฮมเลยเหรอชาลีดัม ลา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 
คาโล
เดมบาบา
อืม
ลีออนเบส
ซิเซ่จริง
แม่ mission ของเราก็บรรลุบรรลุสำเร็จลุล่วงเรียบร้อยแล้วนะผลเป็นยังไงบ้างเนี่ย
นั่นสิ
ไหนเรามาดูคะแนนกันดีกว่านะ
โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เกินคาดเลยเนี่ยแม่เราตั้งไว้กันน้อยมากเลยครับ
เขาหน้าต้องประมาณ หกสิบ เจ็ดสิบแล้วพวกเนี้ย
แม่เรานี่เก่งจริงเลยผู้ชมนะก็ทำได้หรือเปล่าอ่ะเออทำได้เปล่านะ mission ลุล่วง
สำเร็จละเป็น
กลับมาอีกแล้ว <laughs> กลับมาสู่สตูดิโอของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีคำหนึ่งที่ติดปากของพวกเรามากเลยนะครับ
เพิ่งรู้ตัวเหมือนกันนะ
ก็เพิ่งรู้ตัวมานานเหมือนกันนะแม่แม่
แม่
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 แม่แม่จากที่ผ่านมาก็เป็นความสนุกหรือว่าอาจจะไม่สนุก หรืออาจจะแป๊กหรืออาจจะแม่หรืออาจจะอะไรต่าง
แต่โดยรวมแล้วเราก็สนุกกันอยู่สองคนนะครับ
ๆครับ เราสนุกกันสองคนนะครับ ก็ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมสนุกด้วยหรือเปล่า แต่ว่าผมว่าผมพยายามตั้งใจทำรายการนี้อย่างสุดหัวใจ
ถ้าเราคิดอะไรออกอีกก็ก็จะมาอีกนะ
ใครชอบใครอยากติดตามก็ติดตามกันได้ จะมีตอนสองหรืออาจจะไม่มี หรืออาจจะมีตอนสามก่อน <laughs> ก็ติดตามกันได้ที่ Chanom Channel นะครับ
นี่มันลิขสิทธิ์ปะวะ
ลิขสิทธิ์รุนแรงมากครับ โอเค เราพบกันใหม่ในตอนหน้า
ครับ ตอนหน้า อี พี สองครับ
สอง
สอง
สองสี่สอง
สองสองสอง
โค้งนี่โค้งสวัสดีครับ สวัสดีครับเอ้ย เอาใหม่เมื่อกี้ลำโพงไม่ติดสามสองสวัสดีครับ